สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ห้องประชุมงานผมนะ บางครั้งก็จะย้ายมา มาพูดคุยกันและไลฟ์สดในห้องประชุมงาน เพราะว่าห้องนู้นแออัดลูกค้าเยอะแล้วก็งานเยอะมากก็เดี๋ยวยังไงผมได้มีน้องบีอยู่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ มีคำถามจาก เอฟ ซี ครับที่อยู่ประเทศไทยว่านะครับผมคุณชัยคะดิฉันมีลูกกับสามีคนประเทศอเมริกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้แฟนไปติดผู้หญิงคนอื่นแล้ว แล้วอยากจะให้ลูกเป็นสัญชาติอเมริกัน จะมีข้อมูลยังไงบ้าง มีข้อกฎหมายของประเทศไทยยังไงบ้าง เพื่อจะให้สิทธินี้ได้ให้กับลูก อันนี้ผมคิดว่าเป็นคนโอเคนะ บีเป็นไงบ้าง สวัสดี เอฟ ซี ก่อนนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟซี
ฮะ
ค่ะ
คิดไงบ้าง
วัน เอ่อก็คือเหมือนแบบว่า ในในฐานะที่เป็นผู้หญิงอะนะคะ
เออ
คืออย่างเราเองอะค่ะ
ครับ
คือเราแต่งงานเราก็หวังจะอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไม่ได้อยากแบบว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราก็เสียสละในการที่แบบมีบุตร
อืมอืม มีลูกด้วยกับเขาด้วยเออแต่
เลี้ยงลูกอะไรเงี้ยค่ะและทีเนี้ยเราก็นี่แหละค่ะสิ่งที่เราหวังและที่จะพึ่งพาเขาได้ก็คือสิทธิ์ในการเลี้ยงดูนี่แหละค่ะเพราะว่าเราก็บางทีเราเลี้ยงลูกแล้วเราก็ไม่ได้ทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม แต่ปัญหาคือว่าเขาอยากให้ลูกเขาถือสัญชาติของอเมริกัน และสามีบอกว่าเขาเตรียมเอกสารทุกอย่างหมดแล้วนะ
อืมค่ะ
เขาหาข้อมูลนะทางอินเทอร์เน็ตเขาหาหมดแล้วกลับกลายว่าสามีบอกว่าถ้าเธอต้องการให้ฉันนะคะต้องการให้ฉันเดินเรื่องเกี่ยวกับให้ไปทางศาลทูตเธอต้องหย่าร้างกับฉันก่อนแล้วฉันจะทำเรื่องให้
อืม ค่ะ
บ้า มึงเป็นพ่อภาษาอะไรเนี่ยทำนี้
อ่าค่ะ
มีลูกด้วยกัน เรามีข้อมูลดีๆนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรหาลูกค้านะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่ะ โทรมาครับผมอ่า ผมจะให้ลูกค้าโทรมาแล้วอธิบายให้ฟังครับ อ่าแล้วลูก เอฟ ซี ก็จดจำไว้ว่ามันเป็นไงบ้าง เพราะระวังนะบางคนบอกว่าให้หย่าร้างก่อน เมื่อหย่าร้างก่อนเรียบร้อยหมดแล้วครับกลับกลายว่านะครับผม เสียสิทธิ์นะครับ เพราะว่าผู้ชายก็อายุเยอะเยอะมากแล้ว แล้วก็ผมนึกว่ามันไม่โอเคในจุดนี้เราเลยก็เลยบอกว่าโอเค เราจะช่วยจุดนี้ด้วยกัน แล้วก็ แบ่งปันความรู้ให้นะครับ เดี๋ยวผมขอโทรหา น้องเขาแป๊บหนึ่ง อ่าโอเค อ่ามาแล้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะคุณชาย
ผมผมไลฟ์สดอยู่นะ ขออนุญาตไลฟ์สดได้ให้ความรู้คนไทยด้วย ไม่ต้องบอกชื่อนามสกุลครับเพราะว่าตอนนี้มีคนหลาย
ค่ะ
ๆ คนเหมือนคุณนะ ในประเทศไทย
ค่ะ
ว่ามีลูกกับสามีจะเป็นอเมริกันเอ่ยโซนยุโรปเอ่ยและไม่ต้องการพาลูกไปอ่าเป็นสถานะเป็นลูกบุตร แล้วก็เกี่ยวกับพาสปอร์ตนะครับ อันนี้เยอะหลาย
ค่ะ
ๆ คนผมอยากเป็นเคสตัวอย่างเนาะนะครับผม
ได้ยินดีค่ะ
อ่าโอเค อธิบายเราฟังหน่อยว่าเป็นเป็นยังไงกันบ้างครับตอนนี้